โอเค อัดคลิปแล้ว สวัสดีครับ วันนี้นะครับ เราอยู่กับเกม Counter Side นะครับ ซึ่งถามว่าวันนี้จะมาสุ่มอีกแล้วใช่ไหมครับ ใช่ครับ แน่นอน ซึ่งมันมีตู้ใหม่เข้ามานะครับ ยูมินานะครับ ซึ่งแบบเพิ่งเข้ามาได้เลยใหม่ๆ แล้วทางเกมนะครับก็ได้แจกเพชรมา หนึ่งพัน แต่ผมก็รับไปแล้วนะ แล้วผมก็เอาไปซื้ออะไรเล็กๆน้อยๆเอง โอเค <laughs> ไม่มีอะไรมาก แต่เดี๋ยวรับของในภารกิจก่อนนะ เมื่อกี้ฉันลืมอะไรหรือเปล่า ฉันลืมอีกแล้ว โอเค ตอนนี้ก็ได้แล้ว โอเค เราจะมาสุ่มกันดีกว่านะครับท่านผู้ชม แต่เดี๋ยวเราต้องพาไปดูก่อนว่า นี่ไงครับ ที่เข้ามาใหม่เลย ยูมินา โอ้ ร่าง อืม สุดยอดมาก พลปะทะที่ตื่นแล้ว อืม เดี๋ยวนะ แล้วมีตู้อะไรที่มัน โอ้ นี่ไง นานะฮาระ ฮาระ ชิฟูยุ เออ อ่านถูกหรือเปล่านะ ไม่แน่ใจ แต่อันนี้ผมยังไม่ได้แน่นอน ตัวละครเนี้ย มีดาบด้วย ให้ตายเถอะฉันไม่ได้ มันยังสุ่มไม่ได้เลย โอเค งั้น เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยสุ่ม เรามาเพื่อสุ่มตู้นี้โดยเฉพาะ ตู้นี้โดยเฉพาะ ว้าว เฮ้ย ยูมิ ยูมินาอะไรนะ มกรากุมภามีนาเมษาคนละเรื่อง <laughs> ตลกละ แป๊บหนึ่งนะ เออ ใช่ มันมีอีเวนต์ แป๊บหนึ่ง ผมจะพาไปดู นี่นะครับ อีเวนต์ ก็เดี๋ยวอย่าลืมไปเล่นกันด้วยนะครับ ใครที่ยังไม่เล่นนะครับ เอ่อ แล้วอันนี้ผมยังไม่ทำเลย ทำไม่เสร็จสักทีเนี่ยฮะ ทำไมไม่ทำ <laughs> โอเคครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาสุ่มกันนะครับ ให้ท่านผู้ชมได้เห็นเลยว่าเราจะได้กันหรือไม่ โอเคนะครับ เดี๋ยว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  มันต้องหน้าสุ่มไม่ใช่เหรอ โอเค อืม ฉันต้องเพิ่มดวง <laughs> แตะ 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 เพื่อ ทำเพื่ออะไร คุณทำเพื่ออะไร เราต้องไปซื้อเพิ่มสักหน่อย จัดไปเลย สองพันเจ็ดร้อย อือหือ โอเคครับ แต่ขั้นตอนนี้เราจะต้องค่อยๆสุ่มก่อนนะครับ เราจะต้องแบบ เริ่มตั้งแต่ ยี่สิบ พอ เอาแล้วนะครับ โอ้โห เปิดมาฮอก็บินมาแล้ว ว้าว สีทอง ทองที่ไหนล่ะ ขาวชั่วเลย เกลือยังไงล่ะครับท่านผู้ชม มันคือเกลือ ที่จะทำให้คุณ โอเค อีกครั้งหนึ่ง ยังนะครับ ยังไม่ออกนะครับ โอ้โห สีขาวครับ ขาวจ้าเลย ยิ่งกว่าเกลือแร่ นี่นะครับ เอาละครับ ท่านผู้ชม มันถึงเวลาแล้ว ความเจริญ จัดไปเลย ออกไหม เฮ้ย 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 ออกไหม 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 โอ้โห ไม่ออกนะครับท่านผู้ชม ออกฮอมาแทน เอ้ย ได้ตัวนี้ ตัวนี้ยังไม่ได้เลย ดีไป โอเคนะครับ เรารู้เลยว่าที่เหลือนั้นจะเป็นเกลือนะครับ ถือว่าในวันนี้ก็ไม่ได้ตัวใหม่ ยูมินา ทำไม ไม่ได้ โอเค ไม่เป็นไร เรา ใครจะสุ่มได้ทีเดียวล่ะ มันไม่ได้หรอก ยกเว้นมันฟุก จริงไหมอ่า เราก็เสียไปแล้ว ถึงแม้เราก็ อย่างน้อยเราก็ได้มาสุ่มแล้วนะครับ ฉันจะต้องได้มาภายในภายหลังเนี่ยแหละ หรือเปล่านะ โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ คลิปเราก็ <laughs> เดี๋ยวรอชมคลิปต่อไปเลยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย